โชคดีไทยมาตุ้งง่วยพี่น้องบ่แม่นง่วงงามง่วงเหลืองแปดพันห้าแม่ลูกลูกงัวไทยแปดพันห้าแม่เด็กตัวแม่ตัวผู้ไอ้
ไม่ไปโทษครับ
ผู้เด้อ
เอาไปว่าตัวนี้ก็ได้ตัวหมื่นกว่าบาทตัวนี้คุ้มเลยตัวนี้โว้ย
เอ้า เงินหมื่นได้สองโต เงินหมื่นได้สองโตเด้อพี่น้องครับได้แม่ตัวหนึ่งได้ลูกตัวหนึ่งเอาไปเลี้ยงไปขุนเอา เพื่อมันใหญ่ขึ้นมาเนาะได้กำไรได้นี่เนาะเอาเบอร์มาใส่ตัวนี้มาใส่ตัวนี้มา
นะครับ
เบอร์มาใส่ตัวนี้มา
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
สองสามเก้าแปด
สองสามเก้าแปด
ครับ
คลิปตั้งเนี่ยละคนเสียหลาย อันคลิปยาวนี่มัน YouTube มันต้องไปลงตัดต่ออันนี้มันจะลงเลยเลยนี่ เอา
โอ้ยมันบ่ได้พอมันขันอยู่
ทั่วพี่น้องครับทีมงานทั้งหมดละว่างหินน้ำเกี้ยงหมดละไปว่างหิน
บ่บ่
มันงับประมือเท่าไหร่
โอ้ย ขึ้นสำได้ว่าน้ำเมื่อแต่ขึ้นจะบักเถิกตัวนึงกัน ขึ้นจำได้นั่น
เบิ่งมันสิ
มันบ่มันขึ้นได้ขึ้นได้ดิบักเถิกดิจะบักเถิกกดๆอยู่นั่น ขึ้นได้ดิ
เออ
โอ้ยงัวเก่าพันสองตัวคือว่าละพ่อเอ้ย
ใช้ตัวใด
นี่อีเมนี่กับอีนี่
เก้าพันสองตัวตัวละสี่พันห้าเอาคนต่ออยู่ ตัวนี้ ร้อย สองตัว ตัวผู้เอามีอยู่ครับบัวแมงดอบ่มีดอกงวดไทย หกสิบแปดร้อย นี่ตัวนี้มันแขะบ่วะ หกพันแปดตัวละสามพันสี่ แก้วกากสร้างอยู่ หกพันแปดเอาท้ายสนามสุดเราที่นี่ เหลือหลายมือนี่เอาเบอร์มาใส่เฮ้าเร็วเบอร์มา ศูนย์หกหนึ่ง
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
สามเจ็ดแปดสี่
สามเจ็ดแปดสี่ นี่เลย อ้วนสิไป มันก็ปั๊มจานไว้แต่ว่าก้าอย่างนี้มันหลายตัวควายควายขึ้นมาเริ่มพี่น้องขึ้นรถมาแล้ว ครับเอาประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องครับ พันอนาคตตั้งหนา พ่อพัน รอเลยตัวนี้พี่น้องเนื้อหนังเตรียมรูปบอกได้ครับ หูวะ
ยัง
เป็นรูปบอกได้หูวะ
บ่บ่ครับบ่หู
แต่ว่าหูแล้วผมเบิ่งแล้วว่าพี่น้องเด้อมีชาติตระกูลเด้อ นี่งัวงามงัวเลี้ยง จักเดือนแล้วมันได้ประมาณจักเดือนแล้วนี่
ปีนิดๆครับ
ปีเนาะเจ้าลูกมีชาติตระกูลนอกตั้งดิพี่น้องบ่ลม
ครับขนาดปีเดียว
นอกตั้งปีเดียวห้องเท่าไหร่อยากได้
ยังได้สองหมื่นห้า
เศร้าหาพี่น้องเอา เบิ่งท้ายเบิ่งท้าย แต่มันสี สองหมื่นห้า ปีนิดๆเพิ่นว่า ตัวผู้ตัวผู้ ขอเบอร์เนี่ย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
ห้าสามหกเก้า
ห้าสามหกเก้างวดทางไหนครับ งวดอยู่ไส
อยู่กันทล่มครับ
กันทล่ม เอาไทยเงาพี่น้องเม็ดสี่สิบได้อยู่ตัวนี้
ครับผม
พ่อพันธุ์อนาคตข้างหน้า สองหมื่นห้าโทรเอาพี่น้องงวดกันทล่มเด้อ หมื่นเก้า
ลูกกำลังเลยอาทิตย์หนึ่ง
หมื่นเก้างวดตะ งวดลูกงามแฮะบ่ซ้อทอจิต ป๊าดงามคักว่า หูเจิดไปนั่งล่ำเลยวะ หมื่นเก่าเขาเอาไปเลี้ยงดีเนาะแต่ว่า แต่ไปถ้าเอาไปตัวลูกมันสิบ่ได้ติล่ะ งัวมอตะเด้อตัวนี้นี่ นี่ หมื่นเก่าพี่น้องพ่อไปเลี้ยงอยู่เด้อหมื่นเก่างัวมอตะ นี่จ้ะ คือคืออยู่นี่เอา โอ้โคตรพอดีเว้ย
หาแม่มัน
แม่เอาขายแมนไปล่ะ โอ้นี่ไม่ไม่มีแมนบ่บ่ ถ่ายลงลึกว่าได้เดี๋ยวออกอากาศว่าได้พี่น้องเดี๋ยวนี้ไปถ่ายงัว ถ่ายเอาพ่อตัวหนึ่งพี่น้องว่ากิว พันพ่อกับถ่ายพี่น้องหมื่นสามพันทองไว้หมื่นสามว่ากิวเด้อ ว่ากิวเอาไปขุน
เจ็ดร้อยบาทพี่น้องเข้าใจดอก
งัวขุนงัวพรีเมียม ว่ากิวหมื่นสาม เขาให้เท่าไหร่ตอนนี้ว่ากิวเขาให้ ฮะ
อยากได้หมื่นสามพัน
เขาให้เท่าไหร่ละตอนนี้
เออก็ไอ้สัตว์
เออ เอาเอาเบอร์มาใส่มาที่นี่อยากได้ว่ากิวเบอร์มา
เก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่ห้า
ศูนย์แปดเก้าแปดสี่ห้า
เออเจ็ดเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดเจ็ดสี่เก้าสิบสามจะขายเลยพี่น้อง ห้องมาสิบสามห้าร้อยแต่มองขายสิบสามขายเลย แม่มันเด้อ ว่าสูงห้องเท่าไรครับตัวนี้
สอง สองหมื่นสาม
เศร้าสาม หัวหล่นธรรมชาติสองหมื่นสามงัวเฟรมใหญ่ๆพี่น้องครับเมื่อกี้ละสูงไงบ่ สองหมื่นสามตัวนี้ งอเลี้ยงงามอีกหลายพี่น้องครับ เม็ดสี่สิบไปปลายกว่ากับห้าสิบ เอาเบอร์มาใส่ไว้ที่นี่
เบอร์เดียวกันกับเบอร์
เบอร์ก็เบอร์เมื่อกี้ครับเบอร์เมื่อกี้เด้อ เบอร์เดียวกันกับเมื่อกี้มันกันเด้อตัวนี้นี่ ตอนนั้นผมถ่ายเราครับ ทั่วทั่วพี่น้อง งัวเฟียมใหญ่ หมื่นพันสมหลอดบอหรือสมโต
สมหลอดครับ
สมหลอดสมหมดได
สมบักนี่ยังล่ะ
ฮะ
เคหกแปด
เคหกแปดตรงนั้นเคหกแปด บักเก้าเก้าเล็ดเด้อเคหกแปดเก้าเก้าเล็ด เคหกแปด เฮ้ยหกแปดหกเก้าวะหกแปดหกแปดอุ้ย อุ้ยอุ้ย ห้องเท่าไรครับตัวนี้ตัวมันเนี่ย
ประมาณสี่ห้าเดือนนะ
มันสี่เดือนห้องไว้เท่าไรตัวนี้ลองราคาเท่าไร
ประมาณ
บ่ห้องห้องราคาเท่าไรตัวนี้
สองหมื่นพัน
สองหมื่นพันละอิตาโป้นี่แหละ
สองหมื่นต่อสองหมื่นพันคือกัน
ซ้ำกันครับเอาตัวนี้ม่านเทพหกแปดนั่นละ ปึ๊บปึ๊บทายเครื่องไปได้โอ้ โอ้ยอันกันมันแล้วตัวตัวนี้อ่ะตัวนี้เบิ่ง ตัวนี้ตีเป็นเนื้อไปเนาะ ตัวนี้สายเนื้อนี่เนาะ สองหมื่นพันเอาเบอร์ไหมผมเนี่ยเบอร์เบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
สามศูนย์เจ็ดศูนย์
สามศูนย์เจ็ดศูนย์สองหมื่นพันตัวนี้เคหกแปดลูกเจ้าก็เล็ดครับผม ไหนมือนี่สวัสดีครับ
เออมาตัวนึงขายอะไร
ได้ขายแล้วป่ะดอกหอมน่ะคือบ่ทันออกเถอะ ฝากมายังดอกหอมนั่น
ได้แล้วละ
วันอาทิตย์ไปป่ะ
เป็นว่าสิไปอยู่
เอาไปนำเด้อ
ครับครับครับ
ไปพ่ออยู่ไอ้วาลินผมสิไปอยู่วาลิน อย่าลืมเด้อมื้อนี้เด็กโตมื้อนี้
เดี๋ยว
อ๋อมาเบิ่งง้อมื้อนี้แล้วมื้อนี้ราคาง้อมันมันอยากอยากเบาๆหน่อยนึงเด้
แม่
อยากเบาหน่อยนึงเด้
เอออืด
อืดอืดอืดอยู่เอานี่แหละครับ อย่าลืมเด้อวันอาทิตย์
ครับ
ที่ไปหาอยู่วาลินพุ่นล่ะมาผมเห็นผมก็หมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับผมตัวนี้พายอยากได้ง้ออยู่ในสนาม อายุประมาณ
ฟอปวดมาเลย
จักเดือน
ฮะ
จักเดือน
ง่วงกันเจ็ดเดือน
นะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนก็กลัว อยากได้โทรหาผมนะพี่น้อง ศูนย์แปดศูนย์หกหนึ่งเก้าสองห้าเก้าเจ็ด ดีภาพไปเอา เอา นี่ตอนนี้หมื่นสองพันห้าร้อย เมื่อมันสองปี
หมามันบอกว่าเฮ็ดรวดว่าหมาว่า
สร้างปี เรียบร้อยตัวนี้ครับปีการขายหมื่นห้า
การตลาดก็แล้วกัน จ่ายตามเพิ่น
โอ้ยลูกมันงามพี่น้องครับงัวลุงงัวตัวละหมื่นห้า
เอาอันหนึ่ง
เหลือแม่มันเหลืออะไรมาไหน
เบียดมันนี่หกสองหมื่นพันหาว่าที่กามันเจ็ดพันแต่มันเสียวเลยตัดเลยขายลูกกามันประมาณบ่เอา
อ๋อลูกท่านขาย
ขายลูกแล้ว
เจ้าแม่เท่าไหร่
ที่แรกเบียดให้แม่มันสองหมื่นหกพันหา
โอ้
เลยก็เลยว่าจะขายมันเจ็ดพันว่าแต่มันจะซื้อเลยไปขายลูกมันออกว่ะมันเสียบ่เอาว่ะ
เอา ตายเลยครับขายลูกไปแล้วแม่บอกแล้วเห็นบ่ล่ะครับผม
สองหมื่นเจ็ดแม่มันขายเลย
แม่มันสองหมื่นเจ็ดขายเลยเอาเบอร์มาใส่
กำลังอยากเซิร์มันห่วงอยู่นี่
เบอร์มา
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดหกสอง
ครับ
แปดหนึ่งหนึ่งห้า
ครับ สองหมื่นหกเด้อแต่ลูกมันขายไปแล้ว
หกพันหาว่าแต่มันเสียวมันบ่
ลูกมันขายไปแล้วครับหมื่นห้า งัวเลี้ยงงัวงามให้ภาพมันมาได้เองเด้อ คุณแม่มันน่ะโอ้มันใจลูกงามแม่ตัวนี้เด้อ โอ้ยพี่น้องเด้ออ่อนซ่อนนัวหน่อยตัวนี้นะ
ตัวไหนตัวนี้
ลูกไหนพูดอีก ลูกไหนพอ
อยู่ได้พูด
นี่ ไอ้พงลูกลูกไหน แต่ลูกนี่มีมีชาติตระกูลแท้พี่น้องมันหลอดบ่ สมหลอดมาเบาเรื่องใด
ไปขยับ
เท่าใดอยากได้เท่าใด
ฮะ
อยากได้เท่าใด
ใส่
อยากได้เท่าใดตัวนั้น
ลูกมัน
ครับบ่หมดนี่เลย
สี่พันห้าสอง
สองหมื่นสี่พันห้าฟ้าวฟ้าว สองสี่ห้าฟ้าวเอ้าพี่น้องครับ งัวอยู่สนามอยู่ได้สิลงคลิปสั่นไหนเด้อ งัวอยู่สนามได้พี่น้องสองสี่ห้านี่พ่อไปเลี้ยงลูก โปรดสังเกตลูกมันครับลูกนี่ประมาณสองเดือนกว่าสองสี่ห้า ผมทายผมตัวระแวงระแวงงัวตัวอย่ามันต่ำไหม ว่านถึกสองรอบนี่บ่นี่นี่บ่นี่สองสี่ห้าตัวนี้ ลูกลูก เบอร์มาใส่เลยลูก
ฮะ
เออมาใส่ฉลองคลิปเร็วหน่อย เบอร์มาใส่ก่อน
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามแปดห้า
สามแปดห้า
ศูนย์เก้าสองหก
ศูนย์เก้าสองหกแต่เพื่อนบ่ได้ปล่อยโทษนำพี่น้องครับสองสี่ห้า นี่แม่อยู่นี่นี่แม่มันใจลูกสวยครับตัวนี้ครับอุ้ย เศร้าสอง ต่อได้พี่น้องเด้อแม่ลูกลูกเนี่ย รุดได้หน่อยนึงเอา สองหมื่นสองนะยายเนาะ
จ้ะ
ใส่เราต้าไปใส่พ่อใหญ่ไปใส่ บ่เห็น มาเบอร์มาก่อนเร็วเบอร์มาเร็ว เบอร์มาก่อน เรียกเบอร์ เรียกเบอร์มาก่อน เบอร์โทรเบอร์เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
เก้าสามหนึ่งสอง
เก้าสามหนึ่งสองสองหมื่นสองงัวแม่ลูกลูกแม่ลูก ตัวเมีย มือว่านถ้ามันขายหาสิบหาไม่ได้ขายตอนนั้น มันแบบบ่ขายเขาถามมันหนึ่งค่ามันละมือว่านมันห้องหาสิบเจ็ดตัวนี้หาหาเที่ยงได้พี่น้อง หาเพียงหาเพียงมามาเบอร์มาใส่เร็วๆเขาถ่ายคลิปอยู่ตัวนี้ หาเพียงเบอร์มาเร็วศูนย์ ศูนย์แปดสี่สี่ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดหกแปด เจ็ดหกแปดเนาะ หาเพียงพี่น้องเมื่อวานลดลงมาเจ็ดพันกว่า เจ็ดพันกว่าตัวนี้เมื่อวานมันลดลงมาเลยหาหมื่นนึงนี่พอเอาอยู่ในเนาะ ตัวนี้เด้อพี่น้องนี่จะโลกคลิปสั้นให้ ตัวบอกง่ายนึงพี่น้องครับมีคนซื้องัวเล่อยู่ในช่องถามอยู่ตัวมันยังแห้งแต่ว่ามันสีใดก็ราคามาเท่านั้นล่ะจะเอาบ่ โอ้ยแต่ว่ามันขายหาสิบหามันก็ได้ขายแล้ว มันบ่ขายเลยพี่น้องครับหมู่บ้านไอ้มะเตยมันห้องหาหาหมื่นเจ็ด ตัวนี้มันน่าจะลงแล้วล่ะวะ คือพวกซื้องัวใหญ่บ่อยู่ เล่บอกใหญ่พี่น้องครับ ห้าสิบเจ็ดในมือว่านแต่ว่าตอนนี้ท่านขายราคานี่บ่ได้ขาย ครับว่าท่านถามมาให้คุณเจ้าของมันอยู่คุณครับผม ห้าสิบเจ็ดเด้อตัวนี้ครับผม
ขาดทุนไปละ
เนี่ยผมว่าจะข้ามใครจังหวะ
สองหมื่นห้า
ตัวนั้นไหนก็ไม่บ่
แม่สาวพี่น้องอุ้ยกำลัง
แต่ยังได้ซี่หรอก
อายุปีกว่าแล้วล่ะตัวนี้
เป็นป่าไปขาดเนาะ
ต้นโตสี่เหลี่ยม
เมาเราอย่างเป็นบอกว่าไปเบิ่งบ่ไปให้ถือแค่เนี่ยไอ้สองหมื่นสามบอกว่านี่เมาเรา
ต้นตัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมพื้นผาพับหนาง่วงงามนี่ครับง่วงงามง่วงเหลี่ยงเด้อ กำลังว่าขาดเลยสองหมื่นห้า
เอาไว้บ่ทัน
ตัวนี้ครับ
พาเป็นบ่าอยู่ กำลังเมาอยู่เนาะ
มา
เอาเอาไปขายยังไงกันเลยตัวงัวเขา งัวเขางามไปหาเอาเตียง
หายอะไรไปไหนตู้หายอะไรไปไหน
ให้เราสองหมื่นแล้วเอาบ่ขาย
เครื่องดีเลยพี่น้องเครื่องบอกง่ายเลย สองหมื่นห้า ระวังงัวตัวนั้นเขามันเงา เบิ่งแต่ละเงินเนื้อหนังนี่เรางัวหนังงัวเนื้อครับผม เบอร์มาใส่ก่อนเลย
ไปหาเบางในตลาดนี่มีตัวนี้งามขายงามกว่านี่
เบอร์ เบอร์มา เบอร์มาใส่ก่อนเร็ว
ศูนย์แปดห้า
ครับ
หกเจ็ดเก้า
ครับ
เก้าสามสี่แปด
ครับ
อ่า
สองหมื่นหาต่อเนาะ
แม่นแม่น
โผล่ขึ้นมาอีกหลายมาไหน
อะ
โผล่ขึ้นมาเท่าไหร่ โบ
ควมแต่ว่าถ้าควมแล้วมาคุยกันเลย
เออเอา เลี้ยงพี่น้องเด้อมีอยู่สามสาม สามตัวหมื่นสองกับหมื่นสองพันห้า ตัวนี้เม็ดเศร้ากลัวเกือบสามสิบเอ้ยสามสิบได้อยู่เมื่อถึงว่า ยี่สิบไปปลาย ตัวนี้ได้อยู่ครับเม็ดสามสิบได้อยู่ ตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทงัวเลี้ยงครับ เบิ่งแล้วเด้อพี่น้องราคานี่มาตรฐานเลยผมถามหลายเจ้าหรอกหมื่นสองหมื่นเอ็ดหมื่นสองหมื่นโผล่ขึ้นมาหน่อยนึง ครับซื้อไปเลี้ยงไว้ซื้อสองตัวยังถือกว่านี้ครับงัวทางไหนราศี
พนมไพรครับ
นมไผ่เด้อ ไปบ่หมื่นเยอะร้อยเอ็ด
อื่นบ่ได้เข้าครับ
บ่ได้เข้าเนาะกันเพิ่นบ่ได้ปล่อยครับพี่น้องพุ่นร้อยเอ็ด ทั่วพี่น้อง พนมไพรผมไปในหมื่นสิพอสิไปอยู่
ครับ
หมื่นเอ็ด อายุมันเท่าไหร่ครับ
เจ็ดแปดเดือนนี่แหละครับ
อ่ะประมาณนั้นเด้อ งูเลี้ยงงูเลี้ยงเด้อตัวนี้ขอเลขโทรศัพท์ผมมาที่นี่ไอ้ เบอร์เบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
เจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสามเจ็ดสี่งัวอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เอาจังไดโทรเอาพี่น้องครับเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยก็โทรเอา จัดส่งจัดจ้างกับว่าทีนึงครับผมเม็ด หมื่นสองพันห้าร้อยครับหมื่นหมื่นสอง สองสาวครับ ช่วยช่วย
ใจหกพัน วะ
เฮ้ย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  ห้าสิบสาม คุณไส้ ตัวนี้หมื่นหกเด้อพี่น้องคนไทยเรา หุ่นหลีตัวนี้ แม่ลูกลูกแม่เด้อสามสิบเจ็ดงามอยู่ตัวนี้ครับ แม่มันนี่ เม็ด สี่สิบปลายเนาะสูงความสูงเป็น ปะตัวนี้เขาทาอยู่บ่เฮ้ย เอ้า ลูกงามเลยพี่น้องครับ เอาเอาเอา เอาเบอร์มาใส่ลูก
มือจักบ่ฮู้เบอร์
เบอร์เอาเอาเบอร์ผู้ใด
เบอร์บ่แก๊กก็ได้
แจกเด้อเออทีมงานแจกราศีสไลด์ มันไปใส่วะนี่ตัวเดียวกันนี่สองหมื่นตัวนี้ เบอร์ไม่ได้ใส่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเสือเอาเบอร์ใส่ให้ข้างล่างนะพี่น้องไปเบอร์เอาเด้อข้างล่าง เบอร์สิอยู่ข้างล่างครับผมที่ใส่ให้